คัลเลอร์ เจ้าไปไหนมา หางเจ้าไป ดูดูดูหางนางงอนะคะ นางไปหม่นป่ามา เคลื่อนต้นขจรก็เลยหลีติดดากนางมาค่ะ โอ้ย คุณคัลเลอร์ คุณคัลเลอร์ นี่แม่จะว่าจะเอาออกให้นางก็ นางไม่ให้จับ นางเป็นแมวอินดี้ นี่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 ดูแม่จะทำนานนานทำคนไม่ได้ไม่กล้าทำคน ก็มาทำลายข้าวของนี่ อืม อืมอืม อย่าดื้อ นี่นี่แม่จะทำนี่ แม่จะเอาอะไรในหางนางออกนะ <laughs> นางขู่เก่งๆนะคะ พังหมดแล้วนี่ หวดแม่นี่ นี่ อายืนขึ้น เบิ้งแม่จะเอาอันนี้หรือเบิ้งขังเพื่อนไว้นี่ นี่ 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 เอาออกสิทีนี้นะ ชอบทำลายของนี่ เอา <laughs> อ่ะ อายืนขึ้น ยืน เอาเบิ้งนี่ นี่ เอาแม่สิขังไว้แบบนั้นล่ะ ดูสิจะออกแบบไหน จะออกเองได้อยู่บ่ ออกได้ มันเบาๆเองเนาะ คัลเลอร์ เอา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  คัลเลอร์ คัลเลอร์ ดูแมวมี ปลูกต้นไม้ในห้างได้นะคะ เอ้าหลุดแล้ว